พี่น้องป้องปายเอ้ยกำลังสิทุ่มหนึ่ง ทุ่มและล่ะทุ่มพอดีล่ะ บรรยากาศยามมะแลง บรรยากาศยามทุ่มหนึ่งพี่น้อง เบิ่งแหน่ มื้อนี้งัวมายำ หึงัวมายำดอกไม้ยายบล ยามมื้อเช้าเป็นดอกพะวอพะแว่เด้พี่น้อง นี่ยามมื้อคืนเฮา ก็จะเอาตะไคร้ล้อมไว้จังซี่พี่น้อง ยามมื้อคืนเฮาก็จะล้อม ลานต้นไม้ของเฮาไว้แบบนี้ ยายบลว่าจะไปพิมพ์ป้ายมาให้ลูกก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดพี่น้องบ่มีเวลาเลย เอาเป็นว่าพุ่นละยายบลกลับคืนมาพุ่นละ มื้อนี้ก็เงาะก็ได้ขายอยู่ดอกขายต้นไม้ต้นไหลขายออกอยู่ก็ได้พันกว่าบาทอยู่มื้อนี้ ก็ฝนเริ่มลงเริ่มหยังก็เริ่มได้ขายได้หยังอ่ะเนาะ มื้อนี้เดือนหงายเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งเดือนหงายยังบ่ทันได้ ทุ่มเลยแล้วเบิ่งเดือนขึ้นพ้นหลังคาบ้านขึ้นมาแล้วพี่น้อง พ้นหลังคาบ้านขึ้นมาแล้ว บรรยากาศยามแลงตอนเย็นเนาะบรรยากาศตอนเย็น กระต๊อบน้อยพี่น้อง เถียงนาน้อยฟังทางนี้ได้สิถ่ายสระน้ำให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายสระน้ำให้เบิ่ง ด้านทางนี้ก็จะมีเสาสัญญาณ โทรศัพท์นะคะของวันทูคอนเด้อ นี่ก็เป็นสระน้ำ เวลาตะเวนตกเขาก็จะตกซื้อนี่พี่น้องซื้อต้นไม้นี่เลยนี่ ซื้อบอนไฟแดงๆมันก็จะตกตรงนี้เลย อันนั้นไฟดอกพี่น้องตะเวนมันตกเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่เป็นป้ายหยุด ป้ายสามแยก บ้านยายบลก็บ่ถือกับว่า อยู่ตรง สามแยก จังๆปานใดดอกพี่น้อง ก็จะ เข้ามานิดนึง บนรถจอดอยู่ดากรถอยู่ รถก็บ่ได้จอดอันกลางทางดอกพี่น้องอยู่ไล่ถนนไล่หน้าบ้านเจ้าของพี่ละ ก็มีคน หวังดีเนาะเพิ่นก็ว่าย้ายรถจอดไว้แบบนั้นถ้าเขามาตำดากนี่เสียเงินเด้อว่าซั่น เขาก็จะเบิ่งอยู่ดอกว่ารถมันจอดอยู่ในลักษณะแบบใด อยู่ในที่อยู่ในถนนบ่นู่นนี่นั่นเนาะ อันนี้เป็นป้ายหยุดมาซาน เนี่ยพี่น้องบรรยากาศยามค่ำคืนก็จะมีไฟส่องสว่าง หนทางเนาะ นางซานเข้าบ้านแล้วไป นี่ก็ป้ายขาย ดินขายหยังนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่า <laughs> ลมพัดละเบิ่งป้ายผู้ถอกผู้แทนพังละเนละนาดฝนตก พังเบิดพุ่นลมอูคูอีขี้อยู่ ป้ายอันหาเสียงผู้แทนนะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นยามค่ำคืน ยามค่ำคืน ไปอยู่พุ่นกับสิบรรยากาศอีกแบบนึงได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยยายบลก็ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดหลานวันนี้อาเปาว่าเนาะ เปาไม่ให้ยายไปเพิ่นว่า ดีอยู่อย่างหนึ่งคือระเบิง บ้านยายบลน่ะโชคดีอยู่อย่างโชคดีอย่างก็คือได้ไฟสว่างพี่น้อง ได้ไฟส่องสว่าง ของหลวงนะคะโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินติดไฟพี่น้อง คัลเลอร์มานี่ลูกคัลเลอร์ come here come here คัลเลอร์ คนยุดไต คัลเลอร์ยุดไตอัน กระตอบพี่น้อง come here เขาจะหาจับนกจับหนูจับขี้อันเกี้ยมขี้โก้นะพี่น้อง จับนกจับหนูจับขี้เกี้ยมขี้โก้ดีดี เนี่ยถ้า ตอนเช้าหรือตอนแลงๆบรรยากาศดีๆก็มานั่งเล่นอยู่กระต๊อบเนี่ยเถียงนาเนี่ย หน้าร้านตรงเนี้ย ก็ดีนะบรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี ฝนตกฝนลงนี่ก็สิโอเคอยู่ คัลเลอร์ คัลเลอร์ วันนี้ยายบลไปตลาดก็ลืมซื้อ อาหารซองมาให้เขา อาหารซองเขาหมดพี่น้อง อาหารซองเขาเบิดอันนี้ก็เป็นป้ายตัวหนึ่ง ป้ายอีกตัวหนึ่งยายบลว่าอยากไปเฮ็ดป้าย ถ่ายรูปต้นไม้นะถ่ายรูปพวก ต้นมะม่วงต้นมะพร้าวต้นอีหยังสีนะเฮ็ดเป็นป้ายว่าเฮามี ต้นไม้อีหยังแน่ที่ มีบริการมาขายมาหยังสีนะพี่น้อง กะเลกะเล โอ้ยเลยต้นสาดเนาะไปพุ่นกะจีอันมีเด้มีเด้น้ำกลนดีดียายบลเขาสวนจังซี่ก็สิน้ำกลนไป น้ำกลนไปหันไปนี่เฮาไปใส่กันน้ำไป ทางเข้าบ้าน อันนี้เป็น เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอกอันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกพี่น้อง นี่บนได้เศรษฐีเรือนในมาปลูกอยู่แต่ว่า มันบ่ทันได้แพพี่น้องมันบ่ทันได้แพ ยายปุ่นอยู่ตลาดเมืองย่างแล้วให้มา อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอก ถ้าเศรษฐีเรือนในนี่ ตรงในกลางเขาจะขาวพี่น้อง ตรงในกลางเขาจะขาวเศรษฐีเรือนนอกนี่ ขอบเขาจะขาวในกลางจะเขียวเศรษฐีเรือนในจะ ในกลางขาวขอบเขียวพี่น้องมันจะสลับกัน อันนี้ก็เป็นฝีมือของตัวเองเฮ็ด นั่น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 ไปอย่างนั้นมาออกมาออกมา ข้างบักแฟงข้างบักแฟง ข้างบักแฟงยายบลอันเอาไอ้ยอดมันเท้าออกมา เท้าออกมาสวนยายซานนี่ก็มาเป็นดอกอยู่นี่เดี๋ยวก็ได้กินหน่วยพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินหน่วย ปลูกง่าย มันเหี่ย ก็เลยได้ เอาไอ้เขี้ยมันออกมาข้างนอกเพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างในมันก็จะหก ทุกปีก็คือเฮ็ดเป็นข้าง บักบวบข้างบักบวบข้างบักแฟงพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหว นั่นน่ะข้างในก็ไปพุ่น นี่แหละก็ได้ดีอย่างหนึ่งก็คือ ได้ไฟส่องสว่างนะคะโดยที่เฮาบ่ต้องเสียค่าไฟ ส่องสว่างยากเลยเนาะ คิดฮอดพ่อใหญ่รุ่นี่ <laughs> เรามานั่งกิน ข้าวยามมื้อแลงอยู่นี่นำ นะพี่น้อง โอเคอยู่ดอกสถานที่อิหยังก็ ร่มรื่นกว้างขวางดีอยู่ ด้านนี้ก็เป็นเพราะตอนบ่ายๆมา เนาะเพราะตอนบ่ายๆมาก็สิห่มต้นมะขามเทศสองต้นนี้มาทางนี้ มันก็จะเฮ็ดให้ห่มบังอันนี้นำคือแบบบังแดดบ่ให้แดดมันเผาต้นไม้อหย่างเฮาหลายจังซี่นะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นเนาะ วันนี้ก็ได้ขายออกหลายอยู่ดอก ได้ขาย ต้นบักกูดบักพร้าว ต้นบักนาวต้นบักม่วงอหย่างจังซี่นะ นะพี่น้อง พายางเลาะยางเบิ่ง บรรยากาศหน้าบ้านเจ้าของยามแลง เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้องเนาะ